ได้ดอก
ครับผมครับสวัสดีครับแฟนครับ อีสานทูโกบายบ่าวเอสนะครับ
ว้ายน่ะมาเอาตังนี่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 
นายเอกอันนั้นเดี๋ยวคิ้วทั่วไปครับ
เออ โอ้ย
อย่าท้ออย่าท้อ
หน้ามาท่าย
เอ้ยอันนี้ได้นิดหน่อย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวถ่ายนางเอกทั้งนี้ก่อนนี่ทั้งนี้ก็โอ้ยฮอตด้วยกันเนี่ยนางเอกทั้งนี้ก็ได้
ได้น้อยเดียว
ครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอสนะเด้อครับเด้อนะครับ มื้อนี้ ได้รับฉันทามติจากนางเอกบ้านใดครับเนี่ย
นาแกน้อย
นาแกน้อยนะครับนาแกน้อยนะครับ นั่นพี่น้องทางเกษตรวะ
บนบ้านแก้งอำเภอนาแก ได้หน่อยเดียว
รอบนี้มันแห่งหมานคนดีรนหมานก็เก่าเนาะ
บ่ทัน เออมันตื่นเต้น มันบ่ทันไม่ทันมันน้อย
โอ้ยมันสุดดอกครับพี่น้องครับมันสุดดอก
เช้านี้ไม่ได้ อุ้ยขนาดขาวน้อย
สะดุ้งมันน้อย
สะดุ้งน้อยครับ บ่แม่นน้อยธรรมดาครับน้อยครั้งน้อยเนี่ย
สะดุ้งเบบี้
นี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดให้ร้านดอกคืออันนี้สะดุ้งอันนี้ก็ได้
ไม่ได้ตรงนี้มันทางใต้มันนั่นเนาะมันยก
ยับมาอยู่ห่มก่อน
เอาเฮ็ดอันหลงของมันบ่ใหญ่
โอ้
อันนี้มันเป็นคลองส่งน้ำเข้านา
ใช่ที่ดินมันบ่
เขาเอิ้นห้องเหมืองกันปะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
โอ้ย้ายแล้วยกเอาหมดแล้วทางพุ่นนะ
มันบ่ได้แล้วทางใต้พอได้ตักอยู่
อืม
เออ
อืม
เอ๊
ยายกินข้าวเลยบอก
คุณยายหลานเอิ้นไปกินข้าว
แต่บ่มือแล้ว
โอ้ได้มองดีเนาะเรามาก่อนหมู่เนาะ
ตีสี่พูเรามาน่ะ
ห่าน
โอ้ประจุมน้ำเนี่ยมันจะเน่าเลยค่ะ บอกว่าเมื่อกับบ่เมื่อ มันบ่ชุ่มเหรอ ยายอยากเมื่อแล้วบ่ โอ้ยมันแดงไฟ
ฮะ
อะไรเป็นไง
มันยังคือยืนเต้นอยู่ข้างกัน โอ้ย
นี่มันแดงหมาน
หมด
ใหญ่
นี่ครับหมดกาหลาย
มดมากินกะ
พี่น้องเอ้ย
เอาไปแช่
เอาครับทั้งนี้ก็ยกแล้วครับพี่น้องครับคุณนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้นิดหน่อยครับแต่ว่าดูๆมันก็สิได้หลายเอง ยังบ่ทันไปถ่ายเบิ่งสต็อกปลาเราอยู่
เพิ่งมา
มันจากปลาทอกัน้
โอ
มองงานโอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งมานะครับ
ปลาซิวตายตรงนี้ไง
มา
หนา เฮ้ยศูนย์เด้
เป็นจังใดเนาะทางพุ่น
แก้วเนาะ
ศูนย์ในผู้ใดจะได้เดิน
ฉันแก้วใส่ปลา
โอ้ขั้นแขว
ฉันแก้วน้ำปลา
ห่วย
จะดึง
ยายแล้วก็ขั้นแขวคือกันแต่ว่าเราบ่มีอันแขวเก่า
แก้ว
ยายเราก็คันคือกันแขวแต่เราบ่มีแขว
ตลกดีแท้เจ้าก็ว่าตลกดีเนาะ
เรามีแขวเก่าวะ
เราก็มีแขวเก่าเด้เราเอาลิ้นเลียเอาเหงือกเรา
ยายคนบ้องคุณยาย
เว้าเล่นนะยายเด้อ
บ่แม่นบ่กัดแข้วแซนกลัวขละแข้วหัก
ฮั่นเราสารภาพมาแล้วครับว่าเรากัดแขวใส่ผัวนะ
เรามีโพแล้วบัดนี้
ก็
ว่าพันกีฬาโคนำกันนะ
กัดแขวกระทืบตีนใส่ผัวตึงๆอยู่
เอาแม่ยายยกแม่นะมันขึ้นทางผูก
ยังเหรอวะ
โอ้ยมันกระลายมันก็ออกมาแล้วมันกระลายอยู่บ่ซ้ำนี้นะ
โอ
บ่ทัน้บ่ทัน
ครับพี่
จะดุงน้อย มันจะดุงเบบี้
มันเข้าทางนี้ใหญ่นั่งบ่
ปลาหลาย
เอาไม่ทัน
เลย กันอยู่
ปลาหลายแล้วก็ทาไงเนาะยายเนาะ อย่าว่าท้อทางนั้นก็ได้ ว่างยากันบ่
อุ้ย
พุทธทางนี้ก็ยกนะครับพี่น้องครับ ฮึบนาน
จะดุงน้อย
โอ้ยหน่อยๆแต่ว่าหางได้ใจความนะครับ
จะดุงเม็ดกว่า
โอ้เห็นโอ้กระจนสะอ่อนหน้านี้
ประมาณเม็ดหนึ่ง จะดุงประมาณ1 เม็ด กว้าง50ยาว1 เมตรบ่ประมาณนี้เนาะ
มันซ้ำนี้ยังบลายอยู่บ่ยายมันกระไรอ้อแหละขนาด
80 บ่
คนน่ะ
เอาจะน้อยเราสุกลงน้ำหรอบ่ฮะ ไปจ่าน้ำละ
ฮึบ
โอ้แม่เราอยากลง
กูจะสุกลงน้ำก็ได้
เดี๋ยวได้บ่
โมแม่มันได้คูบาทอยู่แล้วนะมันลด
นิดแน่ นิดทีละน้อย
คนมาค่ายมันหลายมันก็บหลายแล้ว
โอ้ยผ่านยกจะเดียวมัน ได้หลายลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บาทที่มันไปลงสะดุ้งบ่เพียงไปบ้าน
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เนาะก็ไปหาแต่มันค่ะทำงานมัน
ฮึบ
อุ้ยมันก็อ่อนเนาะ
โอ้ยบ่ทันนะครับพี่น้อง
มันน้อย
ถ้าทันสิซ้ำใดครับ ขนาดบ่ทันเลยเนี่ย
คลองนี้แหละลงใต้
จังว่าเวลา
ฮึบอันหัน เสียงดังพอเดี๋ยวปรับเสียงลงอีกได้บ่
ความเชียร์
ได้อยู่
ไปก่อนนะคะ
ครับโชคดีครับผม
โอ้บาง
ไปแล้วเหรอ
ครับ
บาง
พอดีเสียงพอดีเลยครับ ตัวหันเสียงมันอยากดังเลยจักหน่อยครับพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ
เสียงดังโหดบ่
บ่ไปเดี๋ยวใหญ่สุกลงน้ำ เราคันเหงือก
ยายเราเลียปากรวบๆอยู่เนาะ เราก็
ยายคันเหงือกแล้ว
จอบเอาปลาเข้าสะดุ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้คุณยายเราหมานดีครับ คลิปว่าหันเด้อคุณยาย
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
ห้องแห้งหลายช่องนั่นน่ะ
อุ้ย
ปลา2-3ตัวหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ย ห้องแห้ง พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เพื่อนมีลูกหลานประเทศช่องเจ็ดอยู่ ที่อันมือลุงดบนะ
เอาครับพี่น้องครับต่อเนื่องจากเมื่อกี้หันนะครับ
ลูกหลานเพื่อนนั้นเป็นนักข่าวช่องเจ็ดอยู่
เมื่อกี้หันแบตเมิดครับโอ้
เบ๊ะเบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะ
เบ้ปล่อยมาเบ้บ่เห็นหุ่ง
น้ำมันขุ่นๆแล้วโอเคเลยเนี่ย
ยังโมมาอาป่าบ่ขึ้นเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ มาทางพี่เฮ้ยขึ้นมาทางพุ่น
มาจากข้างคอหันละ
โอ้เบ้เอ้ยปล่อยมาแล้วก็
เอามันคือเบียดฟังแม่งสิ โอ้เจ้าเอางับสะดุ้งมาฟังเนี้ย
ค่ะ ไม่ได้
มันปลามันเบียดฟังมัน
ไม่เบียดฝั่งมันแบบคล้ายๆมันสองฝั่งนะคะ
โอ้
มันเบียดก็เลยเอียงๆอีกน้อยหนึ่ง
โอ้ยคุณยายก็ได้ ยกเอายกข้างยกแน่
<laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มา
นี่นะครับพี่น้อง
โอ้ยเบอร์ทัน
โอ้เนี่ยครับพอได้อยู่
โอ้ยอันนี้มันปลามัดน้อย
เดี๋ยวเบิ่งอ
ปลามัดน้อย
ยู่ในของแล้วกัน
<laughs> ขึ้นมา
โอ้นี่ครับพี่น้อง
มัดหอยล่ะ
เอาครับหลังจากที่แบตเมิดแล้วก็ไปเปลี่ยนกล้องมาเออาไว้ว่ายังก็เลยมาเบิ่งครับเพิ่นเปลี่ยนสะดุ้ง
แบตคนมดเสียเนาะใช้เธอตอนยกสะดุ้งฟาดเถอะ
ไม่มีเชือกเหรอ
มันหยัง
นั่งจน
อ๋อสะดุ้งห่าง
ไม่คล่องค่ะ
โอ้นี่ครับเพิ่นขาด
เปลี่ยนใหม่ โอ้ยมันขาด
นักฟ้านักฟ้า
นักบา
เอาจนสะดุ้งขาดครับมันเฮ็ดอะไรบ้านี้ครับ
เดี๋ยวก็ไปเอาเศษ ที่สำรองแต่ว่ามันจะไม่
โอ้เพิ่นมีสำรองอยู่
แต่ว่ามันบ่ขาด
เอาเบิ่งเด้อสะดุ้งทางหำ นักข่าวเด้อนี่
ดุ้งทางหำนักข้าว
เอายกบัดนี้เอายกซ้ำนี่ก็เอาบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะเบิกก่อน
โยมันบ่มีเฮ้ย
มันไม่มีดูปลาก่อน
จะดุ้งค่ะ
โหมันก็ได้เปรียบหมู่แล้วเนาะใหญ่ปานนี้แม่ คุณแม่
อะไร นิดหน่อย
โอ้
มันก็เสียเปรียบหมู่แล้วไง
ได้เปรียบอ่ะ
โหได้เปรียบหมู่เนาะสะดุ้งใหญ่กว่าหมู่เฮ้ย
มันหลมไม่หลม มันอันนั้น
นี่ละมันจังคัก มันจะไปใส่เขายกปลาน้ำแดงเขาก็จุ่มซ้ำนี่ล่ะ
จ้าเนาะ
แม่นบ่
ครับมันจุ่มบ่ได้เลิกเด้เพราะน้ำมันแห้งเด้
จ้า มันมาอีหลีเนี่ยนะ
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันมักสะดุ้งงามๆเฮ้ยปลาแม่
บ่ สะดุ้งใหม่นี่เปิดซิงเลยนะเนี่ยไอ้สะดุ้งอันนี้
ได้หลายก้อนหางเอาทีมซ่านั่นน่ะ
อาทิมซะบ่
เอาทีมซ่า บ่
ยัง
โอ้ยอย่าไปทิมนะยืมหมู่มาได้
คือว่ะ เอายืมหมู่ติโอ้ยเนาะ
ยืมมา อันนี้เปิดซิงอ่ะตัวนี้นะ
โอ้แน่นอนเลยครับพี่น้องมันเห็นสะดุ้งแล้วมันมัก คือเด็กน้อยเห็นสไลเดอร์เนาะไม่เต้น นี่ครับพี่น้อง
แต่ชาวข้าก็ลบให้ดีเด้อ
บ่เป็นหยังครับ
นั่นคือน้ำ
โอ้พุ่นนะครับโอ้ยได้หลายก็ย่ายอีก
คนยอง
พุ่นน่ะจะน้อยแล้วก็เมื่อแล้วย่ายแล้วหิวข้าว
หลับบ่หิว แต่บอกยายไม่หิว
จังน้อยหลานแล้วก็มานํแล้วย่ายนะ
ตามาแล้วเธอหนึ่งเรายังไล่ตาม
โอ้ เอาครับพี่น้อง สะดุ้งนี่
เราได้ออกหมด YouTube โทรทัศน์เจ้าสิมาเอาเราแนวไหน
เนี่ยโอ้ยผู้นำกับมานำเนาะ
เออขาก็มานำ
อัน เห็นว่าเขามา
บอกให้เมื่อกับบ่เมื่อ
เห็นว่าเขามานำก็แต่แม่นทางใหญ่เนาะกับบ่เมื่อเนาะเจ้าเนาะ
อย่าไปกัดแค้วใส่เหล่าเด้
ใหญ่บ่มือแล้วใหญ่นะ
โอ้ยดอกนี่ครับพี่น้องเห็นว่านี่
ได้สอน
คุณยายก็ได้ถ้ามันดื้อ คุณยายอย่าดื้อสิ
อย่ากัดเหงือกบ่แม่
เออโอ้ยเขามานำกับบ่ไปมันทางใหญ่เนาะเห็นว่างามก็ได้ เล่นโตแน่จังน้อยครับคุณยาย บ่แม่นนะครับ คือย่องให้เราเมื่อครับพอเราหมานกระมูครับ ที่ได้ไปเสียบ
จะดุ้งบ้างอยู่เนี่ย
ที่ได้ไปเสียบครับพี่น้อง คุณยายเราก็เล่นโตแล้วเราก็ได้ นี่ครับพี่น้อง พูดนะ เอาตัวนั้นคือไปผูกข้อตายอยู่หันดินแนวๆอยู่นะ
มันมุดขึ้นมา
อ๋อ ว้าสะดุ้งนี่ครับอีหลีครับ ขนาด เต็งอยู่มันก็ยังมุดเข่าสะดุ้งเนาะ โอ้ทางพุ่นได้แต่แหนดอก
เงียบแล้วบ่
กินคือคนเวียดนาม เทให้ลงข้าวคั่วหัวหอมใส่กินเสย
โอ้ย
ใหญ่กว่านี้อีก
ได้แล้วไม่กล้ากินแล้วเฮา ไม่กล้ากินเลย
ซ้ำสองนิ้ว
ตับแข็งอยู่เลย
ตะกี้สมัยกี้เนาะ ทีนี้จะบ่ได้
เขาไม่กินกันแล้วดิบนั่น
เงียบๆซะก่อนพี่น้อง ฮัน ฮึบ
บ่ทัน
โอ้ยได้
หั่นผู้สิอีกหั่น
มันตัวน้อย
ทุกบาทพุ่นน่ะเต็มแก้วเต็มแก้วเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ปลาสดๆเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลาเป็นเนาะ บางคนก็บ่ฮู้เลยว่าปลาสดปลาสดเนี่ยมันดิ้นอยู่มันบ่แม่นปลาเป็นเขาจะมันจังดิ้นเนาะ
อุ้ยออกไปแล้ว
แม่น
ฮั่นนี่ครับพี่น้องมันออก
กระโดดออกบ่
เดี๋ยวนางเอก
เนี่ยปลาสด
ต่อไปก็สิเพิ่นผู้นี้แล้วครับ กำลัง อุบไปก่อนครับว่านางเอก คลิปต่อไปที่แม่นผู้ใดนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้เปิดเผยนะครับพี่น้อง
ไม่มีแต่เพลงบ่
ตกลงคาโตกันอยู่ครับ ยังบ่ลงโต พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันไม่ค่อยกินหรอก
ฮะ กาแฟเหรอเอาสั่งมาหน่อย ขนมปิ้งด้วยมาด้วยก็ได้
นะครับ เพิ่นมาจากกรุงเทพด้วยครับพี่น้องคนยกคนเว้าไทยใส่กัน
<laughs>
คนกรุงเทพด้วยครับนางโลลงโลทั่วมากมื้อเช้านี่ครับมายกสะดุ้ง
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับ
ก็คือว่าสิบ่คือบ่กักโตเพราะว่าช่วงนี้
กักแล้วครับกักมากักอยู่หม่องยกสะดุ้งนี่แหละครับ14มื้อว่าให้ไปใส่เลย
โอ้ยป่าอะไรจะมาที่เขานี่นะฮะ
เป็นจังได
มันออกนะ
อันน่ะมันงูทางที่
ตายแล้วมันเบียดฟังวุ้นน่ะนะ
เออมันเบียดฟัง มันอยากฮ้อนแล้วเด้เนาะมันฮ้อนมันฮ้อน มันฮ้อนแต่ผมก็ยัง
โอ้มันได้ก็จะนุ่งน้อยเด้
เขามาอยู่ในโฮมแล้วผมก็ได้
ตัวนี้นะ
ขี้เหงื่อนั่นคือกั้นกลางไว้สัน
คะ
คือกั้นกลาง
บอกกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนมองลบ
มองมันลบเนาะ
ป่า
พี่เอานมเย็นนะทำไมไม่ถามพี่เลยอ่ะ
เออ อ่าฮะ บอกกุ๊กนะเอาอันนี้มาน้ำหาเสื้อเขาเอ้ยในจักเส้นหนึ่งเอามาห้อยจะดุง
ฮะ บ่ กินก็กินแล้ว
สั่งได้นะคะพร้อมส่ง มีขาย
เอานมเย็นนมเย็นด้วย
เอาขอเยอะไหมได้เอาโกโก้ผสมกาแฟ
เอามึงทวนมึงทวน
กินนมได้เพิ่นว่ากินนมแล้วมีแห้งเพิ่นว่า โอ้ยเฮานี่บายซื้อก็มีแห้ง บ่หาแตะกิน
จะให้มันใส่น้ำมาเลยหรือว่าเอาใส่ถุงไปเทเอง
กินได้ไหม
เออว่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่ากินนมแล้วมีแห้งเลยเพิ่นว่าโอ้ยเฮาบายก็มีแห้งแล้ววะ
หาเสื้อมาห้อยอันนั้นจะดุ้งเลยนะ
มันเปลืองหลายอย่าง
มันเปลืองหลายอย่างยายจุ๋มบอกนะ
เออ
หาเสือกไหมเล่าเนี่ย เอามาอย่างเสือก
เอามาเฮ็ดอันนั้นอันก็จะดุ้งมาห้อยก็จะดุ้งเอ้ย้แน่นะ
โอ
กีตาร์เด้อกากีตาร์กล่องหนึ่ง
เสือกมาเทศโบกสะดุ้งนะครับ
ก็จะดุ้ง
เออเธอก็กลัวหมดเป็นร้อยเธอก็เอาไอ้ขนมปังมาแถมสิ
เอาคนขายบ่
คนขายเอ้ยเพิ่นเปิดร้าน
คุยกับคนขายบ่ โอ้ตายแล้วคนขายเขาซื้อ เป็นพันรถอย่างที่เป็นอย่าง
มันเป็นตึกสะดุ้งกินยกสะดุ้งได้แล้ว
เดี๋ยวอย่าไปเด้อ
เออ
หาเสื้อมาให้เอ้ยนำเด้อ
หาเสื้อมาให้ยายใหม่นำเด้อ
เอามาอันห้อยก็จะดุ้ง
เอาเสือมาให้เราน้ำเนี่ย
พางนะกุ๊กเอาพางเรามา
ไม่เอาเชื
ไม่เอามาเทียนนะก็จะดุ้งมันขาด
อกผูกวัวนั่น
มันก็เป็นยก
โอเคโอเคมึงมาเบิ้ง
เมื่อกี้หันท้ายว่าท่านนะครับพี่น้องปลาเข่าสะดุ้งขาดนะครับ หงายหลังลงให้น้ำเข่ามุนเหมือนเลยครับพี่น้องนี่ครับ
ชิตู่ได้อ้อช่อง YouTube
เอ้ายกมาเนี่ยโอ้มันมักสะดุ้งอันนี้
เนาะมันมักสะดุ้งอันนั้นเนาะ
เปิดซิง
เอาเสียมจงมาเนี่ยที่ถากให้หน้ากันแท้หน้าให้เนี่ย
ใหญ่ภาษีหาเจ้าของนานั่งอยู่
บ่ หน้าผู้ใด
ใหญ่แล้ว
เด้ของใหญ่นั่น
โอ้ยเราบ่ให้ดอกเราใจดีขึ้นอย่างนี้เราว่า
เราให้แต่ย่าอ้อเราว่าขันหน้าบ่
มันไปน้ำแข็งอันนั้นมันลดได้ไหมนะ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะเขียนป้ายให้ยายห้ามยกสะดุ้งนาไผนามันบางจ้ะ
ยายก็เงาแล้วบาน เมื่อใหญ่เนาะ
ผู้แล้วผู้เหงาอยู่ฟังทั้งพุ่นละผู้เดียว
โด่งผู้เดียวเว้ยบ้ามัน
อ้าวโดดมันอยู่ผู้เดียวบ่
จ้า
ภาคนั้นเป็นได้ภาคนั้นได้
โอ้ยฟังนั้นมวนก็ยังนี่ยายเอาอยู่ผู้เดียวมันสั่น
ผู้เดียว มันบ่ป้าแล้วมันป้ากับไป
เออ บ่ปากกับไผเลยเพิ่นอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ
โอ้ยอยู่ผู้เดียวแห่งค่ะ
คัก
แม่น
ยาย มันบ่ได้ทางนั้นอ่ะ
จนได้เมบยก
ไอ้มองปะทางซ้ำ
ได้มีดยกบ่
เนี่ยครับพี่น้องสีสันบ้านหน้า เหมือนบ้านนอกเลยเฮิรนบ้านหน้าเนาะ
บ้านนาแกน้อย
บ้านหน้าแกหน่อยครับพี่น้อง
โอ้ยกับบ้านหนานี่แหละที่แล้ว
เนาะ
นี่ โอ้มันมาเป็นหมู่
พูดนะ โอ้ย บัดยามได้หลายๆบัดบ่ห้องเนาะบัดยามได้สองสามตัวห้องคือจัง แม่งอตอดนี่แม่ ห้องพูดนะยายเราสิเมื่อแล้วโอ้โชคดีนะยาย
เมื่อแล้วบ่
บ่เมื่อแล้วว่า
<laughs> เมื่อแล้วเราว่าน่ะ หิวเข่าแล้วพะนะว่า บอกแล้วว่าหิวเข่าพะนะนี่แต่เข่าเข่าหันจักนี่อ๋อขัดหัวเข่า
โอ้
โอ้ยว่ามันหิวเข่า
บ่ฟังพิษฟังพิษฟังพิษ
ผู้ทั้งหลังคนลุกแล้วคนมาเสียบ <laughs> บูให้หน้ามาเลยแล้วว่า เอาเสือกผมมีอยู่ได้เอาบ่ ฮะ
เช็ดให้พร้อม
บ่แม่นเสือกผมมีอยู่ได้
เชือกแบบไหนคะเชือกไอ้ที่อันนี้บอกผูกแบบนี้บ่
เสือกดีก็นี่อยู่นี่ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ
ก็ได้
นะเดี๋ยวผมไปเอาเสือกให้เพิ่นกันครับ ที่ได้อยู่นี่หยังเนาะเพิ่นได้อยู่บ้านแก้งพุ่นแล้วเนาะ เพิ่นถามผมว่าได้เมียอยู่นี่ที่ว่านะผู้ใดสิมาได้เมียอยู่ให้นางที่เนาะคุณยายแล้วก็จอบเบิ่งผมตัว
กันไกล
ดีดดีดนะ
เอา
พ่อพร้อม
ค่ะโอ้เปิดตาให้เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
เพิ่นถามว่าได้เมียอยู่นี่ที่ว่านะโอ้เหลียวเบิ่งมีแต่ให้หน้าเป็นตะคันเนาะ
เปลี่ยนหม่องผมอ่ะ
เป็นมองไหน
ตลาด
โอ้โห บ่ต้องไปตลาดดอกนะก็เป็น้
โอ ย บ่มีเด้อ
มันหยัง
บ่มีบ่
ตลาดบ่มี
ปลาเป็นเนาะ
มีแต่ปลา
แม่นบ่ มีแต่ปลาตายบ่
มีแต่ปลาสด
โอ้มี
บ่มีปลาเป็นนี่ครับ
อืม
มันสิยากหยังเขาก็วางแผนกันอุ้มคุณยายข้ามถนนไปฟังพุ่น ก็ได้แล้วตัวปลา อุ้มใส่รถผมก็ได้ผมสิไปส่งอยู่เฮือน
เนี่ยบ่
ส่งฟรี
นั่น
เบ๊ เราจะไปส่งอะไร
เราว่าเราหิวเขาเราว่า
มันก็ลองได้แล้ววะ
ว่าครับบ่ได้เมื่อแล้ว
ป่ามันรอดที่
อืม
โอ้แต่แม่นเล่นไพ่นี่ผัวมานำนี่ปานนี้ให้ท่านได้เศร้าอยู่ กำลังได้เนาะคุณยายเอานี่ เอามีแต่ปลาแนวเดียว
ค่ะ
ปลาซิวนะครับ
ปลาซิวน้อย
นี่ครับกำลังหมกแซ่บทะเด็ดนี่ปลาซิวนี่
หาถุงมาใส่เด้อเดี๋ยว
โอ้ผมบ่เคยกิน
หาถุงมาใส่เพิ่นเอาเพิ่นจะเอาให้หั่นน่ะ
ผมคนกรุงเทพครับคุณยายผมบ่กินเด้
บ่กินปลาน้อย
บ่กินอาหารอีสานเลยครับผมนะครับผม
บ่
ผมบอกกินสุก
บ่กินผมจะเป็นแนวใดครับ
เดี๋ยวให้กุ๊กเห็ดให้กุ๊กนะคะ น้องเห็ดให้
เอาละ
เอาเป็นแนวใดทางพุ่นนะเป็นแนวใด
โอ้ยอย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้องเว้ย
เอออย่าเข้ากล้องเตี้ย เออ
โอ้
โอ้ป่าอย่าเข้ากล้อง
โอ้ยทางนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าเว้าซื่อๆบ่เป็นคนขี้คุยพ่อปานใดเด้ล่ะ เนาะ เฮาก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เป็นคนขี้คุยบ่เป็นคนตาบอดเนาะ เอ้ยพี่ผู้เขาบ่ปากเขาอยู่ทั้งหัวหมู่พี่ แต่แม่นพระกับผู้แล้วหลวงปู่พระครูผู้แล้วเนาะอยู่ทั้งหน้าหมู่พุ่นเนาะ
แม่
นี่ครับ
ธรรมดาแล้วคนแก่ก็เป็นหัวแถว
พวกน่ะเอ้ยเพิ่นได้เพิ่นเว้าแต่ดอก โอ้ยอยากเห็นมือบ่ได้เด้ อยากเห็นเด้
บ่ได้บ่เห็นหน้าซ้ำมือแล้ว
เออ ไปซะสูว่ะนั่นจ้ะ
ถ้าบ่ได้เปิดตลาดแล้ว
เออไปซะสูสิเอาหลานดอกว่ะ มือเพิ่นได้ส่วนกินข้าวก็บ่ไปเด้ คุณตามานำสองรอบแล้วครับ คุณน่ะโอ้ยเราได้หลายจนบ่อยากทายเอาเรา มันใส่
ได้แล้ว วิชาเรา
เออมันใส่คุณยายบ่ทายดอกได้หลายเกินบ้าน
บ่ได้ยกจักเทื่อสานี่มันไปใส่เบิดป่านะ
นี่ปลามันลงมันต่ำๆเลย
แม่นบ่
นี่ไง
ปลามันเข้าฟังมัน
มันเหลียพื้นบ่
มันฮ้อนน่ะมันสิฮ้อนแล้วครับ
มันออกเหมือนมันบ่ทัน
หั่น
มันยกไม่ทัน
ทุนยกบ่ทันนะครับพี่น้อง
ฉันก็สั่งกาแฟมาฟรีนะสิจ้ะ
ทำไม
ปลามันไม่ถูกแล้ว
ไม่เป็นไร ก็กินได้ กินได้
ไม่ได้ฟรีบ่
กินได้เถอะนะ
20 บาทค่ะบ่ไม่ได้ฟรีค่ะ
นี่ ครับพี่น้องสีสันบรรยากาศ นี่ครับ โอ้ยสำหรับผู้นี้ก็เอาไว้สมีซะก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับมุ่งหน้าเพิ่นชัดๆเลย โคตรชัดเลยครับพี่น้องเพิ่นใส่นะครับ โสดเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ
เนี่ยมันออกข้างนี่เบิดบ่ได้เลย อะไร
นี่ครับพี่น้องเมื่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง พบกันใหม่นะครับ
มุนอีกแล้วเขาบ่ติดพ่อมา
คลิปหน้าคนข้างๆครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีจ้าเนี่ยเห็นว่าก็ได้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ